ทดสอบนะครับ ทดสอบเสียงแบบบ้านๆนะครับ ต่อเข้าฮอนนะครับเนาะ โอ้ ถืกใจสายแห่นะครับ รุ่นสาธุ 999 ของเฮาครับ เอาลองฟังเสียงเบิ่งครับ นั่นแหละครับ ผู้ใดมักแบบนี้สไตล์นี้นะครับเนาะ ก็ไอดีไลน์ครับ หรือว่าเบอร์โทรของเฮา 0879322717 นะครับ 0879322717 ครับ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ